สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับน้องเอมาแล้วครับผมวันนี้เดือนกุมภานะครับผมก็ น้องเอนะครับจะไปส่งของนะครับผมวันนี้จะไปส่งขนมจีนอบแห้งนะครับมือนี้นะครับก็ขอเกี่ยวกับขนมจีนนะครับแล้วก็อีกเรื่องราวดีๆนะครับต้อง กราบขอบพระคุณพี่เก๋เลิฟรี่นะครับผมที่ สั่งขนมจีนมานะครับแล้วก็ให้น้องเอเป็นสะพานบุญมอบให้กับ บ้านพักคนชราอุดรธานีนะครับในตอนนี้นะครับน้องเอก็กำลังจะเอาของไปส่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวน้องเอจะเลยเอาขนมจีนอบแห้งของน้องเอนะครับไปมอบให้กับบ้านพักคนชราก่อนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋เลิฟรี่นะครับจากอเมริกานะครับผมที่อุดหนุนน้องเอแล้วก็ให้น้องเอเป็นสะพานบุญในการนำเอาขนมจีนนี้ไปมอบให้กับคุณตาคุณยายนะครับเพื่อจะได้ลองทานลองชิมนะครับก็ขอให้พี่เก๋นะครับ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้ยืดยาวไปเหมือนกับเส้นขนมจีนที่พี่เก๋ได้ทำบุญในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวตามไปเลยครับ น้องเอถึงบ้านพักคนชราแล้วนะครับพี่เก๋เลิฟรี่ พี่เก๋เลิฟรี่จากอเมริกานะครับ
ไม่ได้ออกค่ะ ถ้าไม่งั้นก็เขียนเขียนชื่อแล้วก็ลงเงินสดตรงนี้ได้ค่ะ
ชึ ง เนี่ยครับ พอดีน้องเอเอาขนมจีนมามอบให้แล้วนะครับ สามสิบห่อนะครับผมอนุโมทนาสาธุกับพี่เก๋เลิฟรี่ด้วยนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่ นะครับผม ขนมจีนอบแห้งนะครับ พอดีพา อันนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นรายนามของผู้มาเยี่ยมเนาะ ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ครับผม นี่ ชื่อ มอบให้แล้วนะครับพี่เก๋ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแล้วต่อไปก็ ก็ขอให้พี่เก๋มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนามุ่งมั่นสิ่งไหนก็สำเร็จทุกประการนะครับขอบพระคุณที่ อุดหนุนแล้วก็ให้น้องเอมาเป็นสะพานบุญในวันนี้นะครับผม สามสิบห่อนะครับขอให้พี่เก๋ได้กลับไป สามสิบล้าน <laughs> นะครับ สามสิบล้านสามสิบล้านนะครับผมขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวต่อไปคือเดี๋ยวเราจะไปส่งขนมจีนต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยภารกิจในวันนี้คือมามอบ มามอบของให้ให้กับมูลนิธิ มูลนิธิเอ่อบ้านพักคนชรานะครับ สันติราชานี่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่ไหนครับ พี่ต้อย
เอ่อ
อยากมอบเหมือนกับว่าโอนมาหรือว่าอยากจะแบบทำร่วมทำบุญอะไรอย่างนี้นะครับ
โทร โทรโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ
ครับผม
โทรเข้ามา ศูนย์สี่สอง
ครับ
สองสามศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ
ศูนย์สี่สอง
สองสามศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด
สองสามศูนย์
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ บ้านพักคนชราเนาะ
ค่ะ
ครับผม ก็อยากให้พี่ต้อยฝากฝากถึงแบบพี่ๆที่เขาอยากทำบุญด้วยหน่อยครับ
ไม่เป็น
<laughs> พี่ต้อยเขินนะครับ ก็
ที่ออกสื่อไม่ค่อยเป็น
ถ้าใครสนใจก็ก็เรียนเชิญนะครับ ที่นี่นะครับผม น้องเอก็มา
เอาเอาตัวนี้ก็ได้
อ่า
เพราะว่าถ้าประสงค์ ประสงค์อยากเอ่อโอนเงินหรืออะไรก็ได้ค่ะคือตามเนี้ย
นี่เนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ อยากร่วมทำบุญนะครับ นี่หรือโทรเข้ามามามาสอบถามก็ได้นะครับ เนี่ยมาสอบถาม
จ้ะเบอร์โทร
ครับผม โอเค ตอนนี้น้องเอก็มาซื้อกล่องนะครับ ตอนนี้อยู่ร้าน Box Out เลยแมคโครมาเนาะใช่ไหมครับ ร้าน Box Out ราคาถูกนะครับ ราคาส่งเนาะคุณพี่ ดู ดูแบบ เยอะมากเลยนะครับ จะเอาไซส์ไหนนะครับ ชึง มาหากล่องใส่ของให้ลูกค้ามี bubble มี พวกซีล พวกอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ใครที่อยู่อุดรนะครับ ก็สามารถแวะมาซื้อได้เด้อ นี่ ชิง เดี๋ยวซื้อกล่องก่อนนะครับ จริง ตอนนี้ก็คือออเดอร์นะครับที่ ที่กำลังจะไปส่งของนะครับ นี่เป็นออเดอร์ที่กำลังส่งของนี่ก็แพ็คแล้ว อันนี้ก็แพ็คแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลังแพ็ค นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่กำลังแพ็คนะครับ นี่ออเดอร์นะครับ นี่ออเดอร์ที่ออเดอร์ไว้นะครับผม นี่ นี่แหละครับพี่น้อง หากินไปครับพ่อได้ ซิปได้หา พ่อได้ตืมๆกันไปเนาะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนคือเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวเราไปส่งกันเลยนะครับ เอาอันนี้มาให้เบิ้งซื้อครับ เดี๋ยวเอาไปส่งครับมื้อนี้เดี๋ยวเคลียร์ของไปส่งรอบนี้นะครับ ประมาณ สิบกล่องนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้ก็กำลังมาส่งของนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ส่งไปอเมริกานะครับแต่กำลังกรอกกำลังกรอกที่อยู่นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ส่งในเมืองเอ่อในในประเทศนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ของไปแล้วนู่นของอยู่นู่นนะครับ ของอยู่ข้างหลังพี่เขาเดี๋ยวเราไปกรอก เดี๋ยวเราจะไปกรอก
ขอเชิญหมายเลขหนึ่ง
เอกสาร
ห้า แปด ที่ช่องบริการ
เดี๋ยวเราจะไปกรอกเอกสารส่งไปอเมริกานะครับ
สอง ค่ะ
ให้คุณแม่คอนนี่ นะครับ เดี๋ยวขอตัวกรอกก่อนนะครับ นี่เอกสารการส่งไปเมืองนอกนะครับ นี่ระหว่างประเทศนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นยังไม่ครบถ้วน ก็สามารถเปิดเผยได้ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็กำลังจะกรอกที่อยู่เดี๋ยวของน้องเอขออนุญาตกรอกที่อยู่ก่อนนะครับ เอากล้วยทอดมาฝากพี่น้อง อยู่หน้าไปรษณีย์นะครับ หยุดวันไหนครับนี่
หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดทุกวันอาทิตย์ อันนี้กล้วยทอดครับ ขนมไข่เต่าเนาะ อันนี้ขนมข้าวเม่า อันนี้บ้าบิน อันนี้อยู่หน้าไปรษณีย์นะครับ น้องเอมาแวะมาซื้อ
ได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
สามสิบบาท นี่กำลังทอดไข่เต่าร้อนๆนะครับ ได้มาแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำชามะนาวที่สั่งไว้ มีการทำไข่เต่า ที่ทอดบ้านมาเนาะ กว่าจะสุกเนาะ ทั้งร้อน นะครับ
เกี่ยวด้วยตัวไหมอ่ะ
ขนมบาบิน อันนี้ขนมข้าวเมาพี่น้อง
น้ำอยู่ไต
นะ เดี๋ยวเราไปดูเอาชามะนาว
ครับแป๊บนึง
ได้ครับ โอ้ย เปิดเพลงมวนเถอะ
โอ้ยแจกมันหมุนมาพอกันฟังเลยนี่ก็ได้
<laughs> ในวิถีบ้านๆชีวิตของนี่หน้า
เออ
อยู่หน้าไปรษณีย์อุดรครับ
มันเขามีมาไล่มันตายแล้วบ่
ผู้ใดคิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาก็แวะมาเด้อสักบาทครับพ่อ
ถ้าสามล้อคนดิ อันถ้าบักเน่ายี่ห้าครับ
ครับ
อันนี้เขาอันนี้แป๊บนึง
ได้ครับ แก้วใหญ่เลย
เจ้าใหญ่สามสิบ
ครับ เลยกินแก้วใหญ่ ไม่ค่อยสะใจ
โอ้เสียงเสียงเราเขายัง ยังกันหรอ
คืออย่าง
ที่
คือหมอลำบ่
บ่อที่เห็นไปยุบอันไปไล่อยู่อันเมืองเมืองประเทศลาวเห็นไหม
โอ้
อันที่เห็นในเบื้องไก่เห็นไหม
ครับ
ไก่น้อยจีกันนั่นนะ
โอ้
เสียงให้ครับตัวคือกันเลยดิ
<laughs> เออ อันนี้กาแฟป่ะครับ
ก็แบบกาแฟคาราโต้
กาแฟคาราโต้สัน
สีสุก
ร้านซื้อกาแฟคาราโต้สิ
ครับคาราโต้
อยู่อยู่ไปรษณีย์สีสุขนะครับ
แปลว่าน้ำห้อนเหมือนกัน
คาราโต้ไปบ้านน้ำฮอนสิ
เออคาราโต้แปลว่าน้ำห้อน
ภาษาอย่างครับ
ภาษาใต้ครับ
โอ้คาราโต้ กาแฟฮอนสิ
น้ำห้อน
โอ้น้ำฮอน
แปลว่าแปลว่าน้ำห้อน
โอเคครับเดี๋ยวมากิน ชิงตอนนี้น้องเอกาส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับในภารกิจวันนี้นะครับที่ น้องเอได้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นมอบ ขนมจีนอบแห้งให้บ้านพักคนชรานะครับจากพี่เก๋ อเมริกานะครับพี่เก๋ เลิฟรี่นะครับผมก็ขอขอบพระคุณพี่เก๋นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ๆที่อุดหนุนนะครับ ขนมจีน แห้งนะครับมาให้น้องเอนะครับวันนี้ภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับส่วนออเดอร์ที่กำลังตามมานะครับว่าจะเป็นพี่ๆที่จองอยู่นะครับคนละหนึ่งร้อยห่อห้าสิบห่อแล้วก็รวมถึง หลายๆท่านนะครับที่กำลังสนใจจะสั่งนะครับก็ทยอยสั่งมาได้เลยนะครับน้องเอส่งให้ตามออเดอร์นะครับผมขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกคนที่ เมตตาแล้วก็กรุณาน้องเอนะครับผมคนไหนที่สนใจนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หกนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หกขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะครับเดี๋ยวน้องเอขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับวันนี้ไม่ทานข้าวเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปทานข้าวนะครับไปเลยบ๊ายบาย